คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนําโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่ 18 ตุลาคม พศ 2564 นะครับ กับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ที่แอดมินได้บูชามานะครับ จากวัดไพพนานะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องนะครับ ได้มีความโชคดีกับตัวเลขแนวทางของเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ก็ได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากจะชมเลขธูปของปู่นะครับ ในงวดวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ พศ 2564 แอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปของเลขธูปหลวงปู่สวงไปด้วยกันนะครับ ครับผมก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ แอดมินก็จะจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ เป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคาดานะครับ ก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสัง เทวยสัง พรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง ปุริยสะยสัง มหาปุริยสะยสัง จักรวัตติยสัง มหาจักรวัตติยสัง พุทธยสัง ปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจรณยสัง สัพพโลกาธิปติยายนะสัง สัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะ มะมะสุวัติโหนตุไมหัง สวาหายะ นะโมพุทธัสสะ นะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะ เสยะทีทาง หุรูหุรู สวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 18 ตุลาคม พศ 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชค กับตัวเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับผมให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูป หลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกมาในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนได้เทิน สาธุ เลขธูปก็สุดแล้วนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มา บอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็ไปรับชมได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่สวงก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่สวงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ